สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลงมาไถ หลังจากที่บ่ได้มาไถโดนแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะครับผมก็ได้ให้รถไถใหญ่มาไถไว้ให้แล้วตั้งแต่ช่วง ช่วงปีใหม่พู้นเนาะครับเพราะว่าช่วงปีใหม่นี่บ่ว่างอีหลีว่าสิลงมาไถเอง เบิ่งเวลาแล้วลงมาบ่ได้เลยเพราะว่าพี่น้องก็เร่งเอาแอวอ่อนเนาะครับช่วงปีใหม่เร่งคัก ก็บ่มีเวลาก็เลยให้รถไถใหญ่มาไถไว้ บัดทีนี้ รถไถใหญ่มาไถนี่ ขี้ไถมันจะเป็น ขี้ไถใหญ่ๆเพ้อเว้อเพเว้นะครับบัดนี้คันเราเอารถไถน้อยมาไถเลยนี่จะไถยาก มันจะมันจะเดิ่งหน้าเดิ่งหลังมันจะงึมงับงึมงับบัดนี้ก็เลยเอาคาดแล่นซะก่อนรอบหนึ่งเนาะครับเอาคาดแล่นซะก่อนรอบหนึ่ง จั่งค่อย มาไถนี่จั่งค่อยไถได้จั่งค่อยไถง่ายเนาะครับ เพราะว่ารถไถใหญ่มันมันไถลึกโพดนะครับ อั่นความคิดเห็นส่วนตัวของผมตามที่ผมเบิ่งนี่คือเวลาเอารถไถใหญ่มาไถนี่ มันสิไถลึกโพดไถลึกโพดผมว่ารถไถใหญ่นี่บ่เหมาะบ่เหมาะที่สิเอามาไถนามันลึกโพดไหมครับคันเอาไปไถไร่ ไถไร่ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอิหยังจั่งซั้นนี่แม่นอยู่ หมู่หมู่ไอ้เอาไปไถไร่มันมักเลิกเลิกแม่นอยู่แต่ว่าเอามาไถนานี่ผมว่าบ่ถูกกัน เพราะว่าตามที่ผมสังเกตคันปีใดให้เพิ่นเอารถไถใหญ่มาไถให้แล้วคันเรามาไถนำก้นแล้วมันสิไถยาก ก็สิพยายามให้มันว่างพยายามให้มันว่างนี่มาไถเอาเองมันมันจั่งสิไถง่ายแล้วก็ ขี้ไถมันก็ล้มดีมันก็กลบเฟียงกลบอิหยังดีกว่ารถไถใหญ่รถไถใหญ่มันมันขี้ไถมันบ่ล้ม แคงข้างไว้ซื่อซื่อนะครับขี้ไถแคงข้างไว้บัดนี้เฟียงเราก็บ่อั่น บ่เน่าบ่อิหยังมันก็เวลาเราไถกลับขึ้นมาก็เฟียงอากลาก ผมความคิดเห็นส่วนตัวผมคือผมบ่มักบ่มักเอารถไถใหญ่มาไถ คันไถนานี่เอารถไถน้อยไถนี่สิดีกว่าเนาะครับเนาะก็บ่รู้ว่าพี่น้องคิดจั่งใด อันนี้เป็นตามที่ผมสังเกตเบิ่งมันมันจะเป็นแบบนี้ล่ะคันเอารถไถใหญ่ไถสู้เราเอารถไถน้อยไถบ่ได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง คันผู้ใดนาโลมโลมอะนาโลมโลมแล้วใช้รถไถใหญ่ไถอะแฮ่งโลมคัก แฮ่งโลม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 โพดโลมเกินไป คันสมมุติว่าเราเอารถไถน้อยไถนี่จะไถง่ายครับ นอกเรื่องมาหลายก็เข้าเรื่องพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการลงมาไถรอบนี้ก็ ดินก็ บ่ทัน บ่ทันซุ่มบ่ทันหยังดอกพี่น้องว่าฝนเพิ่งรินบ่ทันเอิ้นว่าตกดอกฝนเพิ่งรินมาดินก็บ่ทันซุ่มบ่ทันหยังก็ถือว่าไถยากอยู่แต่ว่าไถยากมันก็ไถได้อยู่ ไถได้ก็ ไถยากหน่อยหนึ่งก็คือลักษณะว่าไถแล้วมันมันบ่ไถสบายไถม่อนม่อนไปนะครับมันมันจะมี ดินแบบหม้องเข้าแหน่หม้องบ่เข้าแหน่เพราะว่าดินมันบ่ทันซุ่ม ก็เว้าง่ายง่ายคือดินมันบ่ทันพอไถล่ะแต่ว่าคนหั้นอยากไถ ว่าผมออกมาเบิ่งแล้วเห็นหญ้าอิหยังมันเป็นหญ้า เขียวเขียวปูดินไปดอกเป็น เป็นใบใหญ่ใหญ่เขียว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 มันผมเห็นหลายหลายผมก็เลยอยากมาไถฆ่าไว้ แต่ว่าปีนี้นี่หญ้าน้อยนะครับหญ้าน้อยหญ้าที่ว่าหญ้าพวกหญ้าแรงแรงอะพวกหญ้าหวายพวกผักบุ้งพวกอิหยังหลังจากที่ผม ไถปีที่แล้วผมไถฆ่ามันคักอีหลีคือคือคิดว่าดับแนวเลยล่ะ ปีนี้ห่างนะครับผักบุ้งนี่ผมบ่เห็นเลย ตามที่ไถเบิ่งแนมหาผักบุ้งนี่บ่เห็นเลยคันแม่นงัวเล็มกินก็บ่จัก แต่ว่าบ่เห็นหญ้าหวายก็ห่างห่าง นี่ตามที่พี่น้องเห็นเนี่ยมันจะเป็นดินสีแดงแดงล่ะ สำหรับปีนี้ฝนก็มาช้าเนาะครับพี่น้องเพราะว่า ตามที่ผมถามถามเบิ่งพี่น้องทางไกลที่มาเอาแอวอ่อนน่ะผมถามเบิ่งส่วนมากฝนก็บ่ทันตก หลายหลายหม้องที่บ่ทันตกหม้องหม้องที่พายุฤดูร้อนเข้าเนี่ยก็จะตกแหน่อยู่แต่ว่า หลายหม้องอยู่ที่บ่ทันตก คือทางบ้านผมนี่ก็ถือว่าช้าเพราะปกติก่อนสงกรานต์นี่ผมสิได้ไถแล้ว แต่ว่าปีนี้ช้าเนาะครับ ซึ่งตามที่ฟังข่าวเนาะครับ ช่องใดช่องใดก็ว่าปีนี้ว่าฝนสิแล้งผมก็บ่แน่ใจว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าที่ที่เราสิเฮ็ดได้ก็คือลดต้นทุนไว้ก่อนเนาะครับลดต้นทุนไว้ก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งจ้างคัก แต่ว่าผมก็จ้างไปแล้วล่ะว่าบ่ว่าบ่จ้างก็บ่แม่นจ้างไปแล้วคือกันแต่ว่าบ่เป็นหยังอันนั้น บ่นับเพราะว่ามันบ่ว่างอีหลี แต่ว่าหลังจากนี้ก็สิไถเอาเองล่ะเป็นการลดต้นทุนไปเนาะครับบัดนี้ข้าวสิได้หรือบ่ได้จั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันเพราะว่าตามที่ฟังข่าวก็มีแต่ว่าสิแล้งผู้ใดก็ว่าแต่สิแล้ง ก็เลยคิดว่าลดต้นทุนไว้ก่อน คันมันแล้งอีหลีเราก็ถือว่าเราบ่ได้ลงทุนหลายก็บ่เป็นหยัง เนาะครับเนาะ ก็หลังหลังจากนี้ก็สิได้ลงมาไถเรื่อยเรื่อยจนกว่าสิหว่านจนกว่าสิได้หยอดเนาะครับเนาะ ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิได้ไถมื้อใดมื้อใดเพราะว่าต้องเบิ่งฝนเบิ่งอิหยังนำ ว่าดินมันก็บ่ทันชุ่มบ่ทันหยังคันสมมุติว่าผมลงมาไถนี่ก็อาจจะแต่ละแต่ละงวดที่ลงมาไถนี่อาจจะสองมื้อหรือสามมื้อเพราะว่าปีนี้เฮ็ดนาเพิ่มอีกเนาะครับเฮ็ดนาเพิ่มอีก หกไร่ได้เฮ็ดนาเพิ่มอีกหกไร่จากปีที่แล้วสิบหกไร่ก็ปีนี้เฮ็ดเพิ่มอีกหกไร่และอีกหม้องหนึ่งก็ อีกหม้องหนึ่งก็เป็นของหลานสองไร่สองไร่นี่มันมันอยู่คนละหม้องแต่หม้องที่ผมเฮ็ดเพิ่มมายี่สิบไร่นี่ก็ติดกันนาติดกัน แต่อีกอันหนึ่งสองไร่นี่เป็นของหลาน ผมเสียดายเนาะครับเขาว่าสิบ่เฮ็ดผมเสียดายผมก็เลยไปไถไปอิหยังไว้ ว่าสิได้หยอดข้าวเหนียวจักหน่อยซั้นดอกทุ่งนี้ผมก็เฮ็ดข้าวจ้าว ก็ห่างกันโลหนึ่งเนาะครับห่างห่างจากหม้องนี้โลหนึ่ง คันลงมาไถก็สิได้เสียเวลาจักหน่อยบัดนี้ก็สิฝากข่าวถึงพี่น้องผู้ที่สิมาเอาแอวอ่อนเนาะครับ คันบางทีที่ผมลงไปไถนานี่จะบ่ได้รับโทรศัพท์เนาะครับเพราะว่าผมคือไถนาก็คือไถนาผมจะบ่ได้บ่ได้รับโทรศัพท์ล่ะคันแม่นโทรติดก็ติดต่อบ่ได้ล่ะติดก็บ่มีผู้รับ ก็ให้ให้เข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าโทรติดแล้วบ่มีคนรับโทรดู๋ดู๋แล้วติดบ่มีคนรับนี่ให้เข้าใจว่าผมบ่ว่างบัดนี้คันคันสิต้องการสิติดต่ออีหลีก็คือให้โทรยามมื้อแลง บัดนี้พี่น้องผู้ใดที่สิมาเอาแออ่อนเนี่ยต้องนัดกับผมก่อนนะครับต้องนัดก่อน คันสมมุติว่าผม บ่ได้บ่ว่างหมายถึงว่ามีธุระหรือว่าไปไถนาอิหยังจั่งซี้ก็ก็สิบ่ทันให้มาเนาะครับคันมื้อใดผมแล้วไถนาแล้วก็จั่งค่อยมาเอาเนาะครับเนาะ ว่าช่วงนี้ ก็จ้อแล้วจ้อที่สิได้หยอดข้าวแล้วก็อีกประมาณ เดือน เดือนหน้าเดือนพฤษภานี่ประมาณปลายปลายเดือนนี่ คันฝนดีคันมี มีฝนลงฝนหยังดินซุ่มนี่ก็สิได้หยอดนะครับเนาะคันบ่ซั้น เบิ่งไปต้นต้นเดือนมิถุนาเนาะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องผู้ที่มาที่สิมาเอาแอลอ่อนเนาะครับต้องนัดกับผมก่อนนัดแล้วคันผมว่ามามื้อมื้อนี้ก็จั่งค่อยมานะครับเนาะแล้วก็คนที่โทร คันสมมุติว่ายามวันน่ะคันโทรหลายหลายสายแล้วคันบ่มีคนรับก็ให้เข้าใจว่าผมบ่ว่างเนาะครับเนาะ ก็จั่งค่อยติดต่อยามมื้อแลง ยามมื้อแลงหรือว่ายามมื้อเช้าแต่เช้าจั่งซี้ก็อาจจะได้เว้ากันอยู่ คันจั่งใดก็ จั่งใดก็ให้ได้นัดกับผมซะก่อนเนาะครับจั่งค่อยออกมาเพราะว่ามันเคยมีแล้วเนาะครับเคยมีแล้วหลายคนที่มาแล้ว มาแล้วผมบ่อยู่บ้าน ผมติดธุระหรือว่าผมออกมาไถนาจั่งซี้ แล้วของก็บ่มีจั่งซี้เนาะครับ ว่ามันเฮ็ดบ่ทันช่วงเฮ็ดบ่ทันก็คือเฮ็ดบ่ทันมาแล้วมันก็เสียเสียเวลาเสียเที่ยวมาซื่อซื่อเนาะครับเพราะว่าออกมาโดยที่บ่ได้นัดกับผมน่ะ ที่ตาไถอยู่นี่ก็เป็นไร่สุดท้ายแล้วเนาะครับหลังจากที่ไถแล้วก็สิเอานกขึ้นขี่ รถพ่วงต่อไปเฮ็ดไปไถไอ้สองไร่ของหลานเนาะครับเนาะ ที่จริงก็ไถแล้วแล้วเบิดแล้วล่ะครับแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายคลิป มาให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเป็นเทื่อลุนเทื่อลุนคันไปไถอีกผมจั่งสิถ่ายคลิปหม้องหั้นมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าว่าสิถ่ายแล้วตาเลาบ่ว่างมีคนมาชมหลายเลาเลยยืนเว้าเนาะครับเนาะ